ณ ดินแดนพุทธภูมิ เมืองพุทธคยา ประเทศอินเดีย พระอุโบสถวัดไทยพุทธคยา คือศูนย์รวมแห่งศรัทธาและจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วโลก สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อย เพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ และเผยแผ่พระธรรมคำสอนในแผ่นดินที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการบูรณะ ซ่อมแซมให้กลับมางดงามดังเดิม เพราะชำรุดทรุดโทรมแล้ว หลังจากใช้งานมายาวนานกว่า หกสิบ ปี ทุกเช้าก่อนแสงอรุณจะสาดส่อง ท่านพระพรหมวชิระโพธิวงศ์ได้นำพาคณะพระสงฆ์และนักเรียนเตรียมพระธรรมทูตสายประเทศอินเดีย เนปาล ตลอดจนผู้แสวงบุญ ร่วมสวดมนต์ทำวัดเช้า เสียงพระพุทธมนต์ดังกังวานไปทั่วอุโบสถ สะท้อนถึงความสงบและความศรัทธาอันมั่นคง บทสวดมนต์ที่ใช้ในการทำวัดเช้าได้รับการเรียบเรียงอย่างงดงาม เพื่อให้ผู้ร่วมพิธีทำวัดสวดมนต์เช้า สามารถสวดตามได้อย่างเข้าใจ เสียงสวดโยโสภควา ก้องกังวานในพระอุโบสถ เป็นการระลึกถึงพระพุทธคุณ และเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยจิตใจที่สงบและตั้งมั่นในธรรม คณะสงฆ์ร่วมสวดอย่างพร้อมเพรียง แสดงถึงความสามัคคีและการปฏิบัติธรรมร่วมกันในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์โดย บทสวดมนต์ช่วยให้เข้าใจความหมายของธรรมะอย่างลึกซึ้ง และสะท้อนถึงความต่อเนื่องของการปฏิบัติธรรมตลอดวันในวัดไทยพุทธคยา